พี่อะไรเอ่ยพี่องอาจ พี่องอาจอะไรครับ อะมะกองนะพี่เป็นผู้ควบคุมในวันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับพี่ใช่ใช่ไหมฮะพยักหน้าว่าใช่นะฮะทำไมกล้องวงจรปิดไม่มีเลยพี่ แล้วทำไมถึงต้องมาตั้งตรงสามแยกแบบนี้ฮะ ผมสงสัยครับพี่ฐานะประชาชนครับ ก็ไม่ก็มาถามครับ
กวดขันวินัยจราจร
ก็นั่นแหละฮะการภาวะกวดขันจราจรวินัยจราจรจัด
ผมไม่ได้ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรนะครับ
ครับไม่แล้วคืออะไร
ตั้งด่านก็อยู่ตรงทางที่มันตรงๆ
ครับ อ๋ออันนี้คือไม่ได้ตั้งด่านใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอาเป็นการกวดขัน
ใช่ครับ
อ๋อเป็น
มาจับรถที่มัน
นี่ฮะเป็นการกวดขันเขาบอกไม่ได้ตั้งด่านนะเป็นการกวดขัน
ใช่
นี่นะฮะนะเชิญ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 ลูกพี่เชิญเชิญ ครับผมเชิญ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 
ไม่ต้องเชิญผมไปอยู่แล้ว
ครับโอเคครับครับผม
ไม่ต้องเชิญผม
ครับพี่ครับพี่ชายครับพี่ชาย
จะคุยกับผมอีกนานไหม
ไม่นานแล้วครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ผมไม่ไป
ไม่แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณนะฮะ
ผมไม่ไป
นะฮะผู้ควบคุมนะคุณองค์อาจนะ
ใช่
แล้วไปดูป้ายชื่อควบคุมนะว่าชื่อตรงกันหรือเปล่านะฮะ
คุณจะไปทำอะไร
นะ
ไปทำเลย
นี่ฮะนี่ฮะดูฮะดูตั้งตรงทางแยกทางร่วมทางแยกยูทงยูเทิร์นไม่สนระเบียบนะฮะ
รู้
นะฮะ เอาไปเชิญเชิญเชิญ
ไป
เชิญเชิญ
เมื่อคุณยังไม่ไป
เชิญ
ผมก็ไม่ไป
ไม่ไปก็ไม่ไปนะเขาอยู่ตรงนี้แหละผมก็ยืนดูตรงนี้แหละนะครับ
ยืนดูก็ดูไป
นะโอเคครับ